สวัสดีค่ะยินดีตอนรับเขาซูซ่องน้องตุ๊กสาวลาวซ้ำเนื้อแเนวเมื่อนี้เห็นใจผ่ากันเปลื่อนคือกำลังเหุขนมอยู่เนาะทุกคน,นกเนาะก็เลยแบบเหดขนมหลับนี่คือตอนสวยรู้สึกแบบอยากกินสมกระดอันนี้มาเนาะทุกคนออกโลนนี่คือเครือดนันเลยค,คือแบบคือแบบอ่าบุ้น บุญเรือว่าเขื่อ,อนไข่มุกกันนะคือไข่มุกเนาะคือซานนมไข่มุกอันนี้คือเกิดเขาหอนย่ำหนาวแล้วมันจะมีอันนี้ไลยลายเนาะเขาเลิมมาขายอันนี้เลยเนาะเพราะเพราะว่าเกิดที่หอนแล้วดูหนาวแล้วมันก็เลิมมีเนาะน,นี่เนาะอันนี้คือมันติดอยู่น้ามันก้อนหินเนาะเรือเพื่นเอิญสื่อย่างหนึ่งคือเอินไข่หินเนาะทุกคนเนาะเป็นแบบนี้เลยเขียวเขียวเขียว เดี๋ยวเรามาปรุง yeah, ก well <salud> ันเลยจ้าการปรุงของเฮากับไม่ยากเลยจ้าอันที่น้องตุกตามาอีกก็คือชีงกับกระเทียมเกลือแป้งนวลนะแล้วเฮากะทิเซอร์มากุด มักสดกับเป็นแมปนี้เดียทุกคนอ,อันนี้ก็หากินได้ตอนยามหนาวแต่พิ่นเพื่อนเก็บใบด้วะแหละนี่โหยลงไปเลยจ้าสองวงพออ่าออกโลนี่เนาะนที่เป็นเขียวๆนี่เนาะเพราะว่าเพื่อนเอามาจากน้ำแมันมีขี้หินขี้ทราย่ะเนาะ เอาตรงไลยเอาไปล้างเห็นความสะอาดใถอมันก่อนเนาะนึ่งเอาต่อาไปแส่เกลือเอาไปแสเ่เ,สเกลือแล้วก็ตรงแส่จนถหงมันนั่นตกตกดินตกหนินตกทรายเลยของมันนั่นแหละแล้วก็เหอมันตกไปหมดเลยนะคะก็เอามาล้างล้างน้ำสะอาดล้างจนกว่ามันสิบ่มีหีดินบ่มีหินอะไรจักจากเง,ง,ง,งเนาะทุกคนเนาะล้างจนน้ำซื้อแล้วเหอมันเป็นเม็ดงามๆแบบนี้เลยเนาะ ม็ดงามๆแบบนี้แหละเ่ะก็บถึงเอาม,มาปรุงเชื่กับสมอันอันนี้มันเป็นดิบเนะาะบางคนเขาก็กินซุปบางคนเขากินซุปแต่ว่าน้องตุ๊กบูหูเนาะน้องตุ๊กอันเคยกินเิื่อกับสมเชื่กับสมหักบ่อเชื่อกับมักพด้เชื่อกับอันมะนาวแบบซุปก,กินขนาดทุกคนแบบเิื์อลอยเชื่อกับสมลอยเชกับสมเนาะละอัน เดี๋ยน้องตุ๊กแป้งกล่องเหมือนกันลอยเสกับสมแล้วก็เสือหอมเสือพักเนาะแต่บานน้องตุ๊กมีหอมน้อยมากน้อยมากครับกระดิดลงไปเลยจ้ะอ่ามักพดนีเบนเอามาแต่เมืองสอนแต่ตอนน้องอูไปผมเนี่ยยังบุบเบิดเนาะยัยงบุบเบิดเลยขอเสือเป็งหน่อยอีกตึ้มนิดน,นึงก็ได้ อากาศคอเซอร์เพชรปนเขิงบวงหอมหอมเลยขอเพชรปนดมมึงกันว่ามันจะดีบูธป้อจะเกินหน่อยหนึ่งเส้นเอาเส้นไหลมันซีเขกม นี่นะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้อย่าทามาค้นก่อนเทาม,มาล้างสะอาดแล้วเขาก็แสกเกลเดีด๋วยวเขาก็ล้างให้มันสะอาดๆๆๆๆเพราะว่ามัานมีขี้ดินด้วยมันมีขี้ดินมันมีหินแต่อันนี้มันเป็น หาก,กนในงนี้แหละมันจะเป็นอันอันเย็นๆอย่ยสิมาซิมรสชาติเบิ่งมันสิเป็นเด้อเด้เนาะเหมือนสาลายเลยเหมือนสาลายอัอนพวงองุ่นแต่ว่านนอ,วอันนี้บ่แม่นเป็นพวงอันนี้บ่แม่นเป็นพวงอันนี้ล่ะอันนี้มันเป็นก่อน เอาเอาทุกอย่างเสื้อแล้วกับคนเนาะคนถึงมันเข้ากันดีเข้ากันดีอย่างนี้เลยจ้าตอนนั้นเคยอันเคยพาอูคามกินอยู่เนาะแต่บาอัาน,น,นเซื้ออัานลอยลอยกับสมพักสมพักกาาสม้ม เป่าแล้วน้ำลายแตกน้ำลายแตกนัวหนัวมาซิมน้ำกันเด้อมาเด้อมาเด้อเจ็บเจ็บบุ๋วแซบบอเดี๋ยวซิมกันซ่อมเดี๋ยวขอาไปอัดมันตามซะทุกนาทีกัน นลืมน้ำตาลขอน้ำตาลดกันเด้อเพราะสมมา้นมันสมแห้งตรงในเสื้อน้ำตาลแต่สำหรับเสื้อผักกาดโฉมมันเขาอ้วนกินแบบบนตรงเสื้อน้ำตาล น,าน่าซี่โมก็สองวงนี่ส้มส้ม จมมากมายลงตุ้แบบเหมือ,น,อนนั่นเลยเหมือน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 ซักเหมือนไขมุกเหมือนไขมุกเลยจ้า điều sim, Uhm xem số, xem mà xem đi xem Nhưng xem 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 nồng พอเสร็ล้นตานอียังสมเกินเกิน มันี้โอเคแล้วสื่นใจรส <c oughs> สารท้องอันออกโลดเนี่ยจะเป็นแบบอ่าเฉพาะรสสาท้รของออกโลดหันจะเป็นแบบรสจืดๆแลักกับเป็นแบบเย็นๆ แ้วก็เป็นแบบอันเป็นแบบนิ่มๆเป็นแบบนิ่มๆแล้วก็แบบเย็นๆบล็อกว่าวถึงหรือวป่าแต่ว่ามาผสมกับอันสม้สมๆคลองอันของของมากกันมักฟุตแล้วก็เฮ็ดเสริญน้ำตาลเค็มนิดนึงเผพชรอือร่อยมาม่มาแซ่บมากเหมือเอ้ยนี่คือวันจี่เพจเพ็งแบบ บนน่นี่ยอกนี่ก็นนี่ดอกอ,อ,มอมืมาทำ้มากินบ่สมปีลินทางสมปีนลินทางมาจกสมปีลิ้นทงันทง,น,ทง <c oughs> น,น่ามุยลยแสตาจะบอก <c oughs> สมเถสมมาคณะเซตอันวงป้าน,นึงค่ะ มัโค้ดมันสมเหงจอมตาเึงบอกรสชาตินี่เป็นอะไรเนี่ยสมสมเย็นดีรสชาติลวกโลนเ็มเค็มๆนิดๆแหละโกเข็มโกเข็มหรอโกเข็มแต่แบบสมเนอะ แสบแลบเราจสมิงแสบสแสบเร้สมิงไม่มีผักเจอ่ะินมตานกินก่อนันตานสามิลวเม็ดละอความสมสอบตูเพื่อกินมาเราไปซู้เขากขัน้อง เดี kind of ๋ยวเฮาย่อไปส่วนข้าเก้ากินอยู่นองนี่เนาะทุกคนเนาะเลยกินกินกินเียอะไรมาเรียบใสแป้งเนื้อบอ ก็ไปกระมิดเอ้ยไมกมนี่ก็ไปกระมิดไม่กี่สมพราหนี่ไอ้แต่หน่ยเนี่ยสมโลหนานี่อบ่วงมาบอก่เราเป็นสมเลยอสมพระจะเอโลหนี่อยู่คุ้ม สมุทรจะเอาลนขนเสียบอ่ะเอ็มเนี่ยเอาบวงมาเฮือเล่าเฮ้อเราทจเฮือโต๊ะีนอโต๊กี้ไป้อั่แน่อยสก้สมุรจะเอาลนนี่อยสมุทจะเอาลน ตับเป็ดก็มีเป็ดเป็ดอันโพนะกะกาดน่ะอื้อโอ้นอกกินเป็ดแซ่บอยู่แต่แบบเห็นได้ให้เบิ๊ดดูอยู่ค่ะว่าอันว่าคือโนโอ้กะอาตปิเส้นต้มเมื่อกี้นี่น่ะเอาตะนุสลบอาตปิเป็ดอีกรอบเป็ดเป็ดเป็ดเตรียมเอจุ่นก่อนโตสลบย่อเป็ดเป็ดเป็ดเดมเบกเด้อโดดๆๆ

เขาไปเดินอยู่ค่ายขาดเลยหนีม่ขาดนะพยายามทานเขามือง่ายอืมอืมอยากกินเหะอ้าวเดินเดิกับย่างเม็ดเขากินเดินสักกบ้างมันกินแบบนนานนั่นย่างกินดียืดอ่ะอันนู้นกันนี่คือว่าเห็นโปรแกรมอะไรยามล้นกันละมาโต้สนิทเต็มกันเลยฮับเป็นเดินลูกหลานความดีการเจ็บกับพ่อออนอ่ะเออ กูนลลังเาะเปนเดินถ้าเป็นเดินมายันมาลุงหลังบุดียันเจ็บกระเพาะนี่กระเพาะกันอยู่บนเนื้อประกันเที่บ่าปติดโควิดโอ้ยว่าน่ะโอ้ยยูพี่ยูเบียงคู่เขาคูแม่ อีกอไรอีกพวกมาชวนเาอ้าอยู่อันี่เราดิดเข้าไปเจออยู่กับล้านพี่อายอ้อยไม่อยู่เพียงกว่าติดอีอันนั้นก็คิปนีกับสติลาทุกคนไปกดผักไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังเจอน้องตุกเห็ดคลิปต่อไปเด้อบายบาย